สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ช่อง Vios มือสองนะครับ บอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับ เราจะพามาดู Vios นะครับ บอกเลยว่าเป็นตัว หนึ่งจุดห้า เจ ราคาประหยัดนะครับ บอกเลยว่าเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ น้องคันนี้สภาพมาเนี่ย บอกเลยว่ารอๆกันไปเลยสำหรับโฉมใหม่ของ Vios นะครับ ในราคานี้จะได้โฉมใหม่กันไปเลย แล้วเราไปดูกันนะครับว่าคันนี้มีอะไรกันมาให้บ้างในโฉมใหม่คันนี้ แต่มันเป็นตัวแรกเริ่มนะครับคันนี้ก็ตามสภาพการใช้งานของที่เขาให้มานะครับ แต่ถือว่าคุณภาพอยู่แล้วนะครับสำหรับ Vios แล้วไปชมกันนะครับว่าคันนี้มีอะไรกันมา ดอกเบี้ยแล้วก็ตอนนี้นะครับมีดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า ขับฟรี เก้าสิบ วัน แล้วก็ฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับ หมดไปแล้วครับสำหรับโปรโมชั่น แล้วเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่ารถมีอะไรกันบ้าง อ่า เดี๋ยวมาดูนะครับว่า Vios คันนี้เนี่ยช่วงฝากระโปรงมีอะไรกันบ้างนะครับ เป็นยังไงกันบ้างดีกว่าต้องพูดอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวพาไปดูตาปั๊มโตโยต้านะครับ ตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่ดีอยู่ครบแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าสภาพโตโยต้าเนี่ยเดิมๆจะแท้แน่นอนเป็นรอยของเขาเม็ดน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่เคยขันเลยนะครับ เป็นรอยแบบขูดๆจากการใช้งานจริงอ่ะพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็เม็ดอาร์คเนี่ยยังอยู่ครบชัดเจน สีจิกเข้านะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับจิกเข้าเป็นรอยเดิมๆฝากระโปรงแท้ฝากระโปรงเดิมไม่เคยเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับ ไม่มีการชนหน้าชนหนัก ชนเบาอาจจะมีบ้างนะครับ แต่ชนหนักคงไม่มีแน่นอนนะครับรถคันนี้เรารับประกันเพราะว่าถ้ามีชนหนักมันจะต้องเปลี่ยนคานหน้าตัดต่อตัวรถอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เราไม่มีนะครับ ดูเม็ดอาร์คของช่วงตัวรถด้านหน้านะครับ ก็ยังเรียงสวยๆแบบนี้โช้คเดิมๆแบบนี้อ่ะมาดูช่วงคานด้านหน้านะครับ มาแบบนี้เลยอ่าปึ๊บน็อตแบบนี้ คือเป็นอย่างนี้เลยอ่าแบบนี้ สภาพโดยรวมของเม็ดอาร์คเม็ดน็อตรอบด้านด้านหน้ารอบด้านหน้านะครับ ถือว่าโอเคเดิมๆมาดูสภาพเครื่องยนต์นะครับ เป็น วี วี ที ไอ แบบนี้รองรับเบนซิน แล้วก็ คือแบบยังไงครับ แห้งๆอยู่เลยครับ ไม่มีเยิ้มๆหรือว่าอะไรแปลกๆนะครับ แล้วก็รถมือสองที่ดีนะครับ เสียงเครื่องจะต้องเงียบไม่ร้อน แล้วก็ไม่มีเสียงสายพานหนูจิจะจิจะนะครับ แบบนี้อะไรประมาณนี้เลยเอาแบบนี้แล้วนะครับ ความสวยของน้องเขาก็ตามสภาพแบบนี้เลย เดิมๆไม่มีอะไรต้องเพิ่มเติมกันอีกแล้วนะครับ นอกจากจะเพิ่มเติมคือมาซื้อรถกับผมนะครับ ท่านผู้ชมบอกเลยสำหรับช่องใหม่ของ Vios ผมเนี่ยฝากไว้ด้วยนะครับ บอกเลยว่า อยากให้ช่องนี้เกิดครับอ่ามาดูกันต่อที่ด้านหน้านะครับ บอกเลยด้านหน้ารถนะครับ เป็นโฉมของยาริสตัวใหม่นะครับ เป็นโฉม minor change ของ Toyota นะครับ ซึ่งกันชนด้านล่างเนี่ยจะเป็นโฉมใหม่คาแรคทุกรุ่นของ Toyota ในปีนี้ที่ออกมาใหม่ กันชนไม่ว่าจะแคมรี่อันติสเนี่ย จะเป็นโฉมแบบนี้เลยคล้ายๆกันเลยครับป่องๆใหญ่ๆเห็นเป็นชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยเห็นแล้วรู้เลยนะครับสำหรับ ด้านหน้าของ Vios คันนี้นะครับอ่ะมาชมกันต่อนะครับ คันนี้นะครับได้เป็นล้อกระทะกันมาเลยนะครับฝาครอบเป็นของ โตโยต้าแท้แน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งก็สวยๆแบบนี้สภาพเดิมๆไม่มีเบียดฟุตบาทนะครับยางกู๊ดเยียร์ แบบนี้เลยคือมาแบบ เดิมๆอะครับเดิมจริงๆซุ้มล้อก็เดิมๆแบบนี้ไม่ได้มีการกระแทกตกหลุม ชนหนักอะไรอย่างเงี้ยกระแทกมาไม่มีครับกระจกพับไฟฟ้านะครับ Vios คันนี้ ออกมาเลยเป็นกระจกพับไฟฟ้า <coughs> มีไฟเลี้ยวติดมาให้แบบนี้จบๆกันเลยนะครับ ก็ตัวรถสีตัวรถก็เขาเรียกไงครับเงาเงาไม่มีรอยขนแมวอะไรมากนะครับดูได้สภาพจริงสภาพเดิม น้องเขาเป็นแบบนี้นะครับ มาดูที่ด้านหลังเลยนะครับบอกเลยว่าด้านหลังสภาพเป็นของ Vios เห็นเป็นล้วนนะครับสัญลักษณ์ Vios อยู่ครบอยู่ชัดแบบนี้ มีไฟสะท้อนแสงมาให้แบบนี้นะครับขออนุญาตไปเปิดฝากระโปรงหลังให้ดูนะครับเพราะว่าอยากรีวิวแบบเร็วๆนะครับ มาดูกันต่อที่ นี่เลยครับ ด้านในนะครับมาดูคอนโซลนะคอนโซลตกแต่งเป็นสีดำนะครับบอกเลยว่าโดยรวมก็ใหม่นะครับดูเป็นไงครับประตูเดิมๆของเขาใหม่นะครับอันนี้ไม่ได้เก็บเพิ่มไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยแค่เช็ดอย่างเดียว สภาพเดิมสภาพจริงแบบนี้ อ่ามาดูเม็ดน็อตฝาประตูนะครับเม็ดน็อตประตูอยู่ครบอ่ะตรงนี้มีรอยใช้งานจริงบ้างนิดหน่อย ประตูไม่ได้ขันแบบนี้นะครับเดิมๆปึ๊บ อ่าเรามาลอกเม็ดอาร์คให้ท่านผู้ชมดูนะครับอ่าดูกันเลยแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คโดยรวมของเขานะครับ เดิมๆชัดเจนและชัดเจนนะครับระยะห่างเท่ากัน แล้วก็รู้เลยนะครับว่าไม่ใช่เม็ดอาร์คทำมาหรือว่า เคาะประตูอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับเดิมๆแบบนี้ทั้งคันใครซื้อคันนี้ไปนะครับบอกเลยมั่นใจว่า คุณได้รับรถ ที่มีคุณภาพเกรด เอ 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 แน่นอนนะครับน้องจะไม่ได้ มีงอแงหรืออะไรภายหลังแน่นอนนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเราก็มีแถมประกันเครื่องเกียร์ท่านผู้ชมไว้อยู่แล้วนะครับกล่อง อี ซี ยู ทุกอย่างเราสามารถเคลมหรือว่าไม่ต้องกลัวพังนะครับทางเรารับประกันแน่นอนนะพวงมาลัยสามก้านแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีฟังก์ชันมาให้ถือว่าสวยๆแบบนี้สภาพใหม่โอเคไม่มีงอแงแน่นอนสำหรับ และสำหรับพวงมาลัยไม่มีใช้งานมาหนักหรือว่าขับมาเยอะเป็นแท็กซี่แท็กซี่ไม่มี กระจกพับไฟฟ้านะครับบังคับตรงนี้เลยด้านข้างถือว่าใหม่มาก อ่าหน้าปัดเป็นแบบนี้นะครับก็เป็นแบบของ Vios เครื่องเสียงก็เป็นตามรุ่นเขาเลยครับ ก็รองรับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ แบบนี้ A Manual นะครับ ก็สวยๆแบบนี้เลยเกียร์ ซี วี ที เจ็ดระดับชุบโครเมียมตรงโคนมาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับอันนี้เบรกมือ อ่าสวยๆครับคอนโซลด้านคนนั่งครับก็แบบนี้เลยมีไม้ครบๆสวยๆทั้งคันนะครับอ่ะดูครับพลาสติกตรงนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะครับก็ยังมีกลิ่นเจ๊กอยู่นะครับคันนี้ให้ดูฝาผนังครับ ขาวๆสะอาดๆแบบนี้นะครับซักไม่ยากไม่ต้องซักอะไรเพิ่มแล้วนะ ซื้อคันนี้ไปบอกเลยอ่ะ เรามาดูรถนะเนาะไม่รู้จะดูอะไรอ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ต่อ นี่ครับรถรถไม่เคยจมน้ำไม่ได้กอไม้ไม่ได้ตัดต่อตัวรถมาแน่นอนแล้วก็ถ้าเกิดจมน้ำเนี่ยเม็ดน็อตอะไรพวกนี้ มันจะมีรอยสนิมรอยอะไรนะครับ ดูนะครับว่ารอยตรงนั้นไม่มีเลยรถเนี่ยเดิมๆแท้ๆแน่นอน คือรถเนี่ย เหมือนเราเป็นมือเดียวอ่ะผมบอกเลยนะครับอ่า เลขตัวถังเครื่อง Vios อยู่ตรงนี้นะครับให้ท่านผู้ชมดูอ่าไม่ต้องกลัวว่าเราจะมา ย้อมมงย้อมเมียครับมาดูกันไปครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ เดินด้ายสีส้มแบบนี้สวยๆแบบนี้เลย ท่านใดที่ดูแล้วสนใจก็ ติดต่อผมเข้ามานะครับ ผมบอกเลยว่า เนี้ยผมจะพามาดูรถสุดคุ้มกันแล้วนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย แบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าท่านใดสนใจนี่ก็โทรมาหาผมโดยด่วนนะ ก่อนที่มีคนมาเอาน้องคันนี้ไปนะ ต่อให้เป็นตัว J นะครับ บอกเลยว่า ในเขาเรียกโฉมของเขาเนี่ย ต่อให้เป็นตัว J แต่โฉมที่ได้ไปเนี่ยเป็นโฉมใหม่แล้ว รถซื้อไปเนี่ยไม่เก่าแน่นอนนะครับ ยังดูใหม่ดูทันสมัยไม่ตกยุคแน่นอนครับสำหรับท่านใดที่ชอบและสนใจในคันนี้รีบโทรเข้ามาผมนะครับ สำหรับวันนี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่เป็น จะได้ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ